มัดละ10 บาทหน่อยๆอยู่นี่ หอมแพงหอมแพงค่ะ ที่พอกำลังดีงาม มัดละ10 บาทหน่อยๆอยู่นี่ หอมแพงหอมแพงค่ะ ที่พอกำลังดีงาม มันสิเห็นจังซี่บ่นอมันแล้วมาไว้ยัก3 มื้อมันออกนอออกหากขาวแกนพันยังปลูกว่าซั่น โอเส้นหลอดโอเส้นหลอดก็เฮาเสียบเลย น้อยคัก มันสิเห็นจังซี่บ่นอมันแล้วมาไว้ยัก3 มื้อมันออกนอออกหากขาวแกนพันยังปลูกว่าซั่น โอเส้นหลอดโอเส้นหลอดก็เฮาเสียบเลย ขีดละ10 บาท10 บาท ปลูกอยู่ปลูกกิน ปลูกแล้วมันสิเห็นจังซี่บ่นอมันแล้วมาไว้ยัก3 มื้อมันออกนอออกหากขาวแกนพันยังปลูกว่าซั่น โอเส้นหลอดโอเส้นหลอดก็เฮาเสียบเลย โลละ100โลละ100พุ่นเด้อขนาดน้อยๆจังซี่ ขีดละ10 บาท10 บาท ปลูกอยู่ปลูกกิน ปลูกแล้วมาไว้คือเกินมาซะหมู่เฒ่าบอกให้มาไว้เกินเฮาก็จัดการซอยตัวซื้อแล้ว ซอย จัด กำลังซอยหอมซอยหอมอ่อนมันเป็นตะเนาเลยนะ บ่แม่นซอยใส่ลาบเด้อ น้อยๆน้อยๆจังซี่โลละ100น้อยๆน้อยๆจังซี่โลละ100มันสิเห็นจังซี่บ่นอมันแล้วมาไว้ยัก3 มื้อมันออกนอออกหากขาวแกนพันยังปลูกว่าซั่น โอเส้นหลอดโอเส้นหลอดก็เฮาเสียบเลยมันปรุงไหม โอ้ มันปรุงไหม โอ้ มันซอยใส่ลาบเด้อพี่น้อง ซอยปลูกซอยปลูก ขีดละ10 บาทว่าเพิ่นมาขาย หอมแบงหอมแบง หอมแบงหอมแบง การซอย ซอยพุ่น หลายอยู่เด้อหลายอยู่หลายอยู่พุ่น หาร้านกับปงนอแบบนี้ 3 ขีด ปลูกอยู่ปลูกกินพี่น้อง หอมแพงแพงปาดออก ปาดออกแล้วสิห่อผ้ามาไว้เย็กสองคือเงินมันออกนอยังสิปลูก หอมแดงมาใส่พันมาขาย ปาดออกคือเก่าน่ะ ปาดนั้นปรุงไหม ซอยหอมซอยหอมซอยหอม น้อยคัก ปาดออก ปาดออกแล้วสิห่อผ้ามาไว้เย็กสองคือเงินมันออกนอยังสิปลูก หอมแดงมาใส่พันมาขาย การซอย ซอยพุ่น หลายอยู่เด้อหลายอยู่หลายอยู่พุ่น หาร้านกับปรุงนอแบบนี้ปาดออก ปาดออกแล้วสิห่อผ้ามาไว้เย็กสองคือเงินมันออกนอยังสิปลูก หอมแดงมาใส่พันมาขาย ปลูกอยู่ปลูกกินบ่ได้ปลูกขายคือเจ้า ผู้ใดมีเคล็ดลับก็บอกกินมันปรุงไหม โอ้ มันเป็นเขียวมันเป็นอย่างสีมันจะออกดีนี่ออกดีเขียว ก็ได้เดาไปละพี่น้องเอ้ย เอาผ้าบัด ที่ห่อผ้าไว้บัดที่นี่มันก็สิออกนอหลายๆมือ3 ขีด3 ขีดอยู่ได้ดิ3 ขีด มาไว้คือเกินว่าซะหมู่เฒ่าบอกให้มาไว้เกินเฮาก็จัดการซอยตัวซื้อแล้ว ซอย จัดให้มันซอยใส่ลาบเด้อพี่น้อง ซอยปลูกซอยปลูก ขีดละ10 บาทว่าเพิ่นมาขาย มันสิเห็นจังซี่บ่นอมันแล้วมาไว้มาไว้ยัก3 มื้อมันออกนอออกหากขาวแกนพันยังปลูกว่าซั่น โปเส้นหลอดโปเส้นหลอดก็เฮาเสียบเลย เด้อกินมันหน่อยค่ะ น้อยคักน้อยคักผู้เฒ่าว่าอื้อหือ หอมแบงหอมแบง ปลูกอยู่ปลูกกินบ่ได้ปลูกขายคือเจ้า ผู้ใดมีเคล็ดลับก็บอก กินมันปรุงไหม โอ้ กินมันปรุงไหม โอ้ ขีดละ10 บาท10 บาท ปลูกอยู่ปลูกกิน ปลูกแล้วปลูกอยู่ปลูกกิน บ่ได้ปลูกขายคือเขาเจ้า ผู้ใดมีเคล็ดลับก็บอก กำลังซอยหอมซอยหอมอ่อนมันเป็นตะเนาเลยนะ บ่แม่นซอยใส่ลาบเด้อ2 ขีด ปลูกอยู่ปลูกกินพี่น้อง หอมแพง แพงมัดละ10 บาทอย่างน้อยอยู่นี่ หอมแพงหอมแพงค่ะ ที่พอกำลังดีงาม ขีดละ10 บาท ขีดละ10 บาทนะเรียกเอา เออยินมันหน่อยค่ะ น้อยคักน้อยคักผู้เฒ่าว่า มัดละ10 บาทอย่างน้อยอยู่นี่ หอมแพงหอมแพงค่ะ ที่พอกำลังดีงาม มัดละ10 บาทอย่างน้อยอยู่นี่ หอมแพงหอมแพงค่ะ ที่พอกำลังดีงาม มัดละ10 บาทอย่างน้อยอยู่นี่ หอมแพงหอมแพงค่ะ ที่พอกำลังดีงาม ห่างคนก็สิเสียบแบบ เสียบจังซี่เลย แม่นบ่บูการซอย ซอยพุ่น หลายอยู่เด้อหลายอยู่หลายอยู่พุ่น หาร้านกับโปงนอแบบนี้ มันเป็นที่เขียวมันเป็นจังซี่มันจะออกดีนี่ออกดีที่เขียว ก็เดาๆไปละพี่น้องเอ้ย มัดละ10 บาทอย่างน้อยอยู่นี่ หอมแพงหอมแพงค่ะ ที่พอกำลังดีงาม กินมันปรุงไหม โอ้ ขีดละ10 บาท ขีดละ10 บาทนะเรียกเอา โอ้ ขีดละ10 บาท ขีดละ10 บาทนะเรียกเอา โอ้ มันเป็นที่เขียวมันเป็นจังซี่มันจะออกดีนี่ออกดีที่เขียว ก็เดาๆไปละพี่น้องเอ้ย3 ขีด3 4ขีดละ10 บาทว่าจะทำขาย น้อยๆน้อยๆยัง4 โลละ100ปลูกอยู่ปลูกกินบ่ได้ปลูกขายคือเขาเจ้า ผู้ใดมีเคล็ดลับก็บอกปาดออก ปาดออกแล้วสิห่อผ้ามาไว้ยักสองคือเงินมันออกนอยังสิปลูก หอมแดงมาใส่พันมาขาย หอมขีด ปลูกอยู่ปลูกกินพี่น้อง หอมแพงแพงกินมันปรุงไหม โอ้ หอมขีด